ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะจุนจะพาคุณผู้ชมนะคะมายนงานศิลป์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกันค่ะวันนี้นะคะจุนจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับครอบพระเศียรทองคำนะคะซึ่งมีอายุมาตั้งแต่ในสมัยล้านนาเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปยนความงามพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
ครอบพระเศียรพระพุทธรูปล้านนาที่จัดแสดงอยู่นี้เป็นครอบพระเศียรทองคำที่มีอายุอยู่ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีขนาดความกว้าง สิบสี่ เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สองร้อยสอง กรัม นับเป็นครอบพระเศียรที่มีขนาดใหญ่ชิ้นหนึ่งเท่าที่มีการพบมา จากการตรวจพิสูจน์ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ พบว่ามีส่วนประกอบคือทองคำ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงิน แปดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทองแดง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ โลหะชนิดอื่นน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบราณวัตถุชิ้นนี้ผ่านกรรมวิธีโดยการขึ้นรูป โดยการใช้การตี บุ ดุล แผ่นทอง ให้เป็นรูปร่างตามที่ต้องการ
สำหรับครอบพระเศียร ชิ้นนี้นะครับก็เป็น ชิ้นส่วนที่ใช้สำหรับประดับที่พระเศียรพระพุทธรูปนะครับที่อาจจะสร้างด้วยหินหรือสร้างด้วยไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ครอบเพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชานะครับโดยคนสมัยโบราณเนี่ยก็จะใช้สิ่งของที่มีค่านะฮะอย่าง พระเศียรเนี่ยเนื้อของครอบพระเศียรก็เป็นทองคำแท้นะครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีร่องรอยการประดับอัญมณีอยู่ บริเวณรอบๆแล้วก็ตรง ตรงตรงกลางของพระนราชหรือตรงหน้าผากนะครับ รูปแบบของครอบพระเศียรเนี่ยก็เทียบได้กับครอบพระเศียรในศิลปะล้านนาในราวทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งมันก็มีตัวอย่างอยู่ในตู้จัดแสดงตู้เดียวกันนะฮะซึ่งแต่จะเป็นขนาดเล็กกว่าครอบพระเศียรที่เรา ได้กลับคืนมาที่นี้เนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะสำหรับ ลองคำนวณขนาดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นขนาดสำหรับพระพุทธรูปหน้าตัก ประมาณ สองฟุตนะฮะหรือยี่สิบสี่นิ้ว
โดยรูปแบบที่ปรากฏเป็นครอบพระเศียรที่มีรัศมีเป็นเปลวเพลิง เม็ดพระศกกลมเล็ก มีร่องรอยการฝังอัญมณีที่บริเวณพระนลาฏ พระรัศมี และขอบพระเศียร แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่ตกแต่งพระพุทธรูปให้งดงามด้วยอัญมณี และโลหะมีค่าถวายเป็นพุทธบูชา
จากการศึกษาเบื้องต้นแล้วก็ดูเปรียบเทียบเทคนิคในการทำ องค์ประกอบวัสดุ เทียบกับของโบราณที่เรามีอยู่นะครับ เทคนิคในการทำลวดลายประดับได้น้อยๆว่าเขาใช้เทคนิคแบบไหนเทคนิคแบบโบราณหรือเทคนิคสมัยใหม่อันนี้ถ้าเกิดเป็นสมัยใหม่ก็อาจจะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์หรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาแต่ว่าเทคนิคที่เราเห็นในในครอบพระเศียรชิ้นนี้เนี่ยเป็นเทคนิคเก่าเทคนิคโบราณนะครับเพราะฉะนั้นก็ สอดคล้องกับรูปแบบด้วยคือทุกอย่างมันก็ต้องไปในทางเดียวกันนะครับโดยเปรียบเทียบตัวอย่างครอบพระเศียรที่มีลักษณะนี้นะครับว่า น่าจะเป็นลักษณะไหนครับก็ประกอบกันทั้งทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางรูปแบบ
ครอบพระเศียรทองคำสมัยล้านนาชิ้นนี้ ครอบครัวคอร์เนลชาวอเมริกัน มีความประสงค์ส่งมอบครอบพระเศียรพระพุทธรูปทองคำที่บรรพบุรุษได้เก็บสะสมไว้กลับคืนสู่ประเทศไทย โดยกรมศิลปากรได้นำมาจัดแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้ชม ที่ห้องประวัติศาสตร์โบราณคดีล้านนา อาคารประพาสพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร นอกจากนี้ภายในห้องประวัติศาสตร์โบราณคดีล้านนา ยังมีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่จะแสดงให้ประชาชนได้ชื่นชมความงามและศึกษาอีกจำนวนมาก และอีกหนึ่งชิ้นที่พลาดไม่ได้คือพระนาค ที่จะแสดงอยู่ในห้องจัดแสดงพระสิงห์หรือพระพุทธสิหิงค์ เป็นพระสิงห์ที่หล่อขึ้นจากนาคที่มีขนาดใหญ่ องค์พระจะมีลักษณะเป็นสีทองชมพู งดงามแปลกตาตามแบบศิลปะในสมัยล้านนา กล่าวกันว่าพระเจ้ายุทธิธิระ กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองพะเยาเป็นผู้หล่อสร้าง สำหรับความงามของพระพุทธรูปในสมัยล้านนาจะสามารถสังเกตได้จากพระพักตร์ที่มีลักษณะกลม นั่งขัดสมาธิเพชร ยอดพระเกศาพระรัศมีมีลักษณะเป็นดอกบัวตูมหรือตุ่มกลม แตกต่างจากศิลปะสมัยสุโขทัยและศิลปะอยุธยา ที่นิยมสร้างพระรัศมีเป็นรูปเปลวเพลิง พระวรกายอวบอ้วน การห่มจีวรจะแตกต่างจากสมัยสุโขทัย โดยมีสังฆติพาดมาที่บริเวณพระนาภี แต่ล้านนาจะนิยมพาดมาแค่พระอุระ
สำหรับพระล้านนาลักษณะสำคัญก็คือ โดยทั่วไปถ้าเป็นล้านนาล้านนาแบบที่คลาสสิกที่เราเรียกว่าคลาสสิกเนี่ยนะฮะก็จะขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิเพชรก็คือ
อา อ๋อ
เห็นฝ่าพระบาททั้งสองข้าง
ค่ะ
คือเดินเข้าไปมันจะมีขัดสมาธิราบก็คือจะเห็นเห็นพระบาทข้างเดียวคือซ้อนกันแต่เพชรเนี่ยจะไขว้กัน
แค่ข้างเดียวอา ค่ะ ค่ะอืม
นะ นะครับแล้วก็ นิยมทำ พระรัศมี
ค่ะ
เป็นเป็นตุ่มหรือเป็นดอกบัวตูม
อา ข้างบน
ถ้าถ้าถ้าเทียบกับในยุคสมัยใกล้เคียงกันทางสุโขทัย หรืออยุธยา ก็จะทำเป็นรัศมีที่เป็นเหมือนเปลวเพลิง
อา ค่ะอืม
อ่าครับแต่ว่าก็มีเหมือนกันพระล้านนาที่ทำรัศมีเปลวเพลิงเพราะว่าเป็นล้านนาที่ได้รับอิทธิพลจากสุโขทัย
อา
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันเหมือนแฟชั่นนะครับส่วน
ค่ะ
รูปแบบการทำแบบนี้ทางล้านนาก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากพุกามมาอีกทีหนึ่ง
นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปศิลปะล้านนาอีกจำนวนมากให้คุณผู้ชมได้ยลความงามด้านพุทธศิลป์ภายในห้องประวัติศาสตร์โบราณคดีล้านนา อาคารประพาสพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร